มา ยาเจอมาแล้วไปกินเลย ยาเจอมาแล้ว
อืม
ยายก็ใหญ่
อืม
ฮะ มันไม่มีไฟ ไม่มีไฟแล้ว
อืมไฟ
ไฟ มัน ตกไม่มีไฟแล้ว มันไม่มีไฟมัน ตก ไฟแล้วมันไม่มีไฟ
อืมไฟหมดลูกไฟมันหมดแล้ว
แต่พวกมันตกมา มาจับ เลย แล้วมันตกมา
อืม
อย่าดูแล้ว แล้วมันอยู่ตรงไหนเอ่ย ทำไมตรงไหน
อยู่ตรงนั้นไม่วิ่งมานะ
ไหนใช่หมา เมียก็อยู่ตรงนี้ด้วย เมียก็มีไฟน้ำเมียแล้ว แล้วทำไม เชื่อ อะไร ไม่นั่ง มา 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 นี่ อะไรตรงนี้ ตาชอบเหมือนเมียแบบนี้ไหม
ไหน เนี่ยเหรอมันนุ่ม
มันนุ่ม เดี๋ยว สวยมาก ทำให้มันสวยมันตา มันตามันตา มันนาพี่แต่ว่ามันเมียพี่ด้วย ช่วยพี่ด้วยคนที่ว่า ด้วย เนี่ยก็ไม่มีตรงไหน ไอ้ตรงไหนของเนี่ยมี เนี่ยมีตรงไหนก็ ข้างนอก เนี่ยต้น
ทักทาย
ปรับใหญ่
<laughs>
ตาปรับใหญ่ ว่าคนปรับ อยู่ เนี่ย น่ารัก นะ แล้วก็ใส่หมูบาร์บีคิวด้วยใส่หมูบาร์บีคิว บาร์บีคิวด้วย ไหน
นู่น
น้องยาก็เหมือนตาเลย ยาก็เหมือนตาพี่เปิดไฟ
อืม อืม
ตาจะสิ ยู ยู
อืม
ยู
ไหน
ทีละต้องทำแบบเนี้ยแบบนี้นะ ถ้าจะละ
ครับ อืม โอ้วิ่งเก่งลูกวิ่งเก่ง
นี่เมีย
โอ้ยล้ม <laughs>
มีผมมาซ่าด้วย นี่อันนี้ผมมาซ่า ยาวผมมาซ่ายาวลงมา ผมมาซ่าเป็นแบบนี้ ตามเป็นแบบ ยาว นี่ยาว
อืม
ยาวมาก แล้วก็เหมือนเนี้ยเอวยาวเท้ามาก อันนี้มีรู อันนี้มีรูด้วย
อืมมีงูด้วยเหรอ
ใช่
ตรงไหนลูก
อยู่ตรงไหนอันนั้น
อ๋ออยู่ตรงต้นไม้อย่าเข้าไปนะ มันมีงู
โอเค O Q I B แล้วก็ปี ไหม เมื่อกี้ตาเคยเจอไหมตาเคยเจอไหม
จ้าเอ เจออะไรลูก
ไม่ ค่ะถ่ายไปแล้ว
<laughs>
สองสามสี่ เดี๋ยวตรงไหนอ่ะ อ้าวอย่าจะไล่มันอยู่ใกล้ๆ มันคือสี เจอ สีเขาเรียกว่าอะไร สีก็เรียกว่า
White color
สีพี่จะ ไม่นาย
ครับ
นี่มือ ตัสมอโอ้ยมาหล่น นี่เบบี นี่มามี แล้วก็ดาดี มามี บายจ้า เจ็บ อัปโต ตา แอบไปรัก
อืม
ยาแอบไปรักกับตา ใจ ยาย ยายจ้า
ไหน
ตา ตา
เออก้อนหินปลาสายตา